สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเพลงแล้วนะคะ ถามว่าทำไมต้องตะคอก เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยอัดไปแล้ว โอ้ยไม่อยากตะคอก แต่ถ้าอยากจะได้ยิน ก็ต้องตะคอก โอ้ยดังไหมเนี่ย ค่ะ ก็พอดี เอ่อ เมื่อกี้อัดไปแล้วนะ แต่มันเบาเกินไป นี่คือบ้านของเพลงที่อยู่ในไลน์เพย์นะคะ โอ้ย นี่คือบ้านของเพลงที่อยู่ในไลน์เพย์นะ เพลงชื่อว่าเพลงคนใหม่นะคะ คลิปนี้อาจจะไม่อาจ อุ้ย อาจจะยาวไม่ถึง หนึ่งนาที เพราะเพลงไม่อยากตะคอกนานนะคะ เดี๋ยวเสียงแหบ ค่ะ ที่ถามว่าทำไมถึงมาเล่นไลน์เพย์ก็เพื่อนชวนนะคะ แล้วที่โรงเรียนก็ถามมาหลายคนเลยนะคะ ว่าเล่นไลน์เพย์หรือเปล่า ก็ขอบอกไว้เลยนะว่าเพลงเล่นไลน์เพย์นะคะ แต่ถ้าคนแต่ทุกคนที่อยากจะรู้ว่าทำไมเพลงถึงถ่ายได้ก็ไปโหลดไลน์เพย์กันมาเล่นเลยนะคะ วันนี้เพลงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ